ประชุมวันนี้หลักๆก็คือเราเน้นเรื่องวิชาการนะครับ เพราะว่าช่วงนี้มีการเปลี่ยนผ่านกฎหมายหลายฉบับ ไม่ว่าพรบการศึกษา ไม่ว่าพรบระเบียบบริหารราชการครูนะครับพรบ เรื่อง สภาครูอะไรต่างๆเนี่ยเพราะฉะนั้นเราจะเน้นว่า ในสถานการณ์นี้เมื่อมีการเปลี่ยนกฎหมายนะผู้บริหารเราจะต้องปรับเปลี่ยนยังไง ประเด็นแรก ประเด็นที่2ก็คือในสถานการณ์ New Normal หรือใน ศตวรรษที่ 21 เนี่ย เราจะจัดการเรียนการสอนยังไงให้ตอบโจทย์สังคมโลกให้ได้ดีที่สุดสำหรับเยาวชนของเรานะครับ และอันที่ 3 ก็คือ ในเรื่องของขวัญกำลังใจนะครับ ก็คือเราจัดให้มีการประกาศเชิดชูเกียรติผู้บริหารโรงเรียนที่มีผลงานดีเด่นทั้งหลาย อันนี้ก็ถือว่าเป็นขวัญกำลังใจแล้วก็เป็นตัวอย่าง เป็น best practice ให้กับโรงเรียนอื่นๆ ว่ามีอะไรดีเอามาโชว์กันเพื่อจะเรียนรู้ร่วมกัน ประเด็นหลักๆก็จะประมาณนี้ครับ ในช่วงนี้นะครับในสถานการณ์แพร่ระบาดของโควิด -19 เนี่ยนะครับ ก็คงเรียนอย่างนี้ว่า เรามีความจำเป็นที่จะต้องจัดการเรียนการสอนโดยเฉพาะออนไลน์เนี่ยค่อนข้างเยอะ ต้องใช้สื่อเทคโนโลยีสมัยใหม่เนี่ยค่อนข้างมากเนี่ย ในทางปฏิบัติจริงๆแล้วภาครัฐเนี่ยยังไม่สามารถที่จะสนับสนุนงบประมาณได้ทั้งหมด นะครับ ให้มันมีความสมบูรณ์จริงๆเนี่ยยังไม่ถึงขั้นนั้น แต่ยังไงก็ตามในส่วนของโรงเรียนนะโดยเฉพาะโรงเรียนมัธยมศึกษาเนี่ย เราขอความร่วมมือทุกภาคส่วน ไม่ว่าจะเป็นผู้ปกครองชุมชนอะไรต่างๆเนี่ยเข้ามาสนับสนุน เท่าที่จะทำได้เพื่อให้เกิดการเรียนรู้ เพื่อให้เด็กนักเรียนเราได้เรียนได้รู้เท่าทันกับนานาชาติเนี่ยนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็ถือว่าเป็นความร่วมมือ ในลักษณะที่ว่าเอาวิกฤตเป็นโอกาส นะครับ ในวิกฤตนี้เราก็มีโอกาสได้ร่วมแรงร่วมใจร่วมมือกัน แล้วก็พัฒนาสื่อเทคโนโลยีเนี่ยให้เท่าทันกับนานาชาติด้วย สมาคมผู้บริหารโรงเรียนมัธยมเนี่ยประเด็นหลักของเราเนี่ยก็คือเราจะต้องการพัฒนาในเรื่องของผู้บริหารเป็นหลักก่อนนะครับ พัฒนาผู้บริหารเราให้มีความรู้ความเท่าทันในการเปลี่ยนแปลงของโลก เพราะฉะนั้นการที่จะพัฒนาผู้บริหารเนี่ยผมจะเน้นในเรื่องของ วิชาการนะครับ อย่างเช่นเราจะมีการจัดประชุมสัมมนาวิชาการออนไลน์ ผ่านระบบ Zoom ผ่าน Google Classroom อะไรเนี่ยเป็นประจำเลย เพื่อที่จะเติมเต็มความรู้ทั้งหลายให้กับผู้บริหารเรา นะครับ ให้ก้าวทันให้สามารถ ที่จะ ปรับให้เข้าตามสถานการณ์ New Normal ได้พร้อมกันทั้งประเทศ 2,500 กว่าโรงเนี่ยนะครับ เราทำเป็นเครือข่ายไว้ว่าถ้า โรงเรียนใดที่มีความสามารถมีความพร้อมเนี่ย เราแชร์ให้กับน้องๆได้เลย ทั่วประเทศ โรงเรียนใดที่สามารถหรือมีความสามารถที่จะเชื่อมต่อกับเราได้เนี่ย อันนี้ด้วยความยินดีเลยนะ เช่น ครูเราสอนวิชาใดวิชาหนึ่งที่ค่อนข้างดีเราก็จะแชร์กัน แล้วก็ จัดสอนออนไลน์เลย อันนี้เป็นโอกาสที่ว่าทำให้เราได้แชร์ความรู้ แชร์ประสบการณ์ แชร์กระบวนการเรียนการสอนไป อย่างโรงเรียนเล็กๆที่ไม่พร้อมได้ด้วย